สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับกับพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับนี่ครับ พาพี่น้องมาชมมันหัวใหญ่นะครับนี่ครับโอ้โหมีแต่หัวใหญ่นะครับนี่ มีแต่หัวใหญ่นะครับนี่ ครับ มันเดือน11นะครับนี่ มันเดือน11นะครับ รวมอายุแล้วประมาณ11เดือนเหมือนกันนะครับ รวมอายุแล้วก็11เดือนเหมือนกันครับบ่ถึง ปีนะครับนี่ครับ รู้สึกว่าจะหัวใหญ่นะครับมันเดือน11นะครับ ไร่หนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ4ตัน นะครับ4ตันนะครับไร่หนึ่งประมาณ4ตันกว่าๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันเดือน11นะครับ นี่ก็มันใช้โฟทีนะครับ ใช้โฟทีนะครับ โฟที1ซองก็600บาท3ซองก็1,500บาทนะครับ หรืออยากได้1กล่องนะครับมี10ซอง4,500บาทแถมเสื้อ1ตัวนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับเบอร์โทรก็0986269116พ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนๆ FC นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ นี่ครับ ผมมีแนวดีๆก็อยากมาบอกพี่น้องนะครับ ใส่โฟที่นะครับก็มีหญ้าแน่นะครับก็หัว ใหญ่แน่นะครับบำรุงดีๆนะครับ15วันแล้วก็ฉีดครั้งหนึ่ง15วันแล้วก็ฉีดครั้งหนึ่งนะครับ โฟทีนี่ก็ซองหนึ่งก็40กรัมนะครับซองหนึ่ง40กรัมนะครับ ซองหนึ่งก็40กรัมนะครับซองหนึ่งก็ฉีดพ่นได้15ถึง20ไร่นะครับต่อ1ซองนะครับซองหนึ่งก็600บาทนะครับ หลายคนก็ว่าคือมีประสิทธิภาพดีแท้นะครับ นี่ครับ มี สารเร่งความเจริญเติบโตของมันสำปะหลังนะครับถ้ามัน3เดือนขึ้นไปก็ระเบิดหัวมันสำปะหลัง ใช้โฟที2ช้อนร่วมกับอะมิโนแบค1ฝานะครับ สูตรระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับสูตรหัวระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับ สนใจก็โทรสั่งจองได้นะครับ หรืออยากได้โฟทีบูสเตอร์นะครับโฟทีบูสเตอร์ก็ฉีดมองได้ไงมองหันนะครับ โฟทีบูสเตอร์ฉีดมองได้ไงมองหันนะครับใหญ่ไม่เกรงใจเมียนะครับขวดหนึ่งก็650บาทนะครับส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ เบอร์โทรก็0986269116พ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ นี่ครับมาอีกแล้วนะครับนี่โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยครับนี่ นี่ครับโอ้โห โอ้ ครับ นี่ครับ ใช้รถไถ คูโบต้านะครับ5018นะครับ รถไถคูโบต้า5018ยกนะครับนี่ ครับยกครับ กำลังยกนะครับนี่ครับ โอ้นี่ครับกำลังยกนะครับนี่ครับ เป็นกำลังไอ้มาเทนะครับนี่ครับ มาเทนะครับนี่ นี่ครับรถนี่ก็ได้อยู่3ตันนะครับนี่รถนี่ ก็ได้อยู่3ตันนะครับ รถนี้ก็ได้อยู่3ตันนะครับโอ้ ครับ บรรทุกไปอย่างแอ่นเลยครับนี่ครับ บรรทุกไปอย่างแอ่นเลยครับ โฟร์ทรีบูสเตอร์นะครับ หรืออยากได้โฟร์ทรีซองครับ โฟร์ทรีซอง ซองหนึ่งก็ 600 บาทนะครับ สามซองก็ 1,500 บาทนะครับ หรืออยากได้หนึ่งกล่องนะครับ มีอยู่ 10 ซอง หนึ่งกล่องมีอยู่ 10 ซองนะครับ 4,500 บาท ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ กับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ อันนี้คือสูตรระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับ ใช้โฟร์ทรี 2 ช้อนกับอะมิโนแบค 1 ฝานะครับ สูตรระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับ <coughs> อะมิโนแบคขวดเล็กก็ 600 บาทนะครับ ขวดใหญ่ก็ 1,700 บาทนะครับ นี่ครับ สนจิตสนใจสูตรใดแบบใดนะครับ หรือโฟร์ทรีบูสเตอร์สีหม่องใดแย่หม่องหั้นนะครับ บ่เข้าใจหม่องใดก็โทรสั่งจองได้นะครับ บ่เข้าใจหม่องใดก็โทรสั่งจองได้นะครับ สอบถามได้นะครับ กับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ เบอร์โทรก็ 0986269116 นะครับ พ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนๆ FC นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ บ่ว่าจะเป็นประเทศไทยก็ดี ประเทศลาวก็ดีนะครับ กัมพูชาก็ดี หรือภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสานนะครับ หรือภาคใต้ก็ดีนะครับ ที่ใช้โฟร์ทรีนะครับ โฟร์ทรีนี่บ่แม่นว่าใส่แต่กับมันสำปะหลังได้นะครับ ก็ใช้ได้กับพืชผักสวนครัว รั้วกินได้ต่างๆนะครับ เป็นชีวภาพนะครับ ฉีดพ่นได้กับพืชผักสวนครัว รั้วกินได้ต่างๆนะครับ บ่เป็นพิษเป็นภัยนะครับ นี่ครับ ใช้ร่วมกับอะไรก็ได้นะครับ แต่ห้ามใช้กับสารจับใบนะครับ เพราะว่าเพิ่นมีสารจับใบของเพิ่นอยู่แล้วนะครับ ฤดูการฉีดก็ตอนเช้านะครับ ฤดูตอนฉีดก็ตอนเช้า แต่ตอนเช้าๆก็ถึงประมาณ 3-4 โมงเช้านะครับ ก็เลิกกันไปนะครับ ก็ฉีดพ่นอีกครั้งก็ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 ถึง 5-6 โมงเย็นนะครับ นี่ครับ ถ้าไม่เข้าใจก็สอบถามได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0986269116 พ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ ผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์ขอบคุณแฟนๆ FC นะครับ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพ่อวัฒนานะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประเทศลาว ประเทศกัมพูชา แล้วก็ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสานนะครับ สำหรับผมก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับ กับพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ไว้พบพ้อคลิปหน้าครับ โชคดีมีชัย สวัสดีครับ